สวัสดีครับ ผมจะสุ่ม hayate นะครับว่าผมจะโดนกี่คูปอง และวันนี้ผมจะสุ่มแค่ถูกที่สุดนะครับว่าผมจะโดนเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเติมไป 141 บาทได้ 185 คูปองนะครับ เอาละคลิกแรกนะครับ กดไป ยืนยันที่ใช้ ตอนนี้มันมีคูปองฟรีผสมนะครับ ต่อไป โอเค เสียงมา เสียงหายไปนาน ต่อไป สุ่มต่อครับ ตอนนี้เราใช้ไป เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ทีละ 18นะครับ เพราะถ้าเรากดทีละ10ผมว่ามันไม่คุ้ม มันจะไม่ได้ ผมไม่รู้นะ โอเค กดทีละ18เราต้องการที่ถูกที่สุดนะครับ ว่าเราจะโดนกี่คูปอง ได้แล้ว1อัน อีก1อัน หรือว่าเราจะเติมแค่140 บาทแล้วเราได้เลย ก็เป็นไปได้ 653ว่าไงพี่คิด 60 ขาดอีกเท่าไหร่ โอเคสุ่มต่อ เกลือ เอาไม่เกลือ โอเค เกลือละ ไม่ ใจเย็น ใจเย็นพี่ โอเค สฟิงขึ้นมาแล้วครับผม 300 100 กว่าเนาะ เพราะมีคูปองฟรีผสม ต่อครับ เกลือ เกลือไปก่อน ขอดูอันที่4ไม่ขึ้น เอ้าขึ้น อีกครั้งหนึ่ง แจ็คพอตจะแตกหรือ ไม่ <laughs> เราจะไปทีละช่องนะครับ เพราะเราต้องการนี่ครับ พอครบ4การ์ด แล้วเราก็จะได้สุ่ม กด จงออกมา 60 เกลือครับ 1ต่อไป ก็เกลือเช่นเคย โอเค สองช่อง สองช่องหลังจะได้ยากหน่อย เกลืออีกแล้ว เกลืออีกหรือเปล่าอ้อเปล่าโอเค อีกช่องหนึ่ง ถ้าผมตีประมาณ700 บาทนะครับผมถ้าเกิดว่า สุ่มแบบ อะไรเอ่ย ถ้าเกิดอยากสุ่มแบบประหยัดสุดนะฮะอยู่ที่9นะยังไม่10นะครับผม โอเคเติมต่อนะครับ เอาละเสกมาอีกแล้วครับผม185คูปองต่อ เพิ่ง790เองเหรอ อะไรเอ่ยเกลือ เกลือ เกลืออ๋อ ได้อะไร ชวม เอา40สิครับรออะไร <laughs> โอเค ต่อ ขาดแค่300กว่า บอกเนื้อไปก่อนนะครับผม วิ่ง เกลือครับ ยัง โอเค ช่องหนึ่ง อะไรเอ่ยเกลือ เกลือครับโอเคบังคับเติมเพิ่ม <laughs> โอเค มาอีกแล้วครับเติมเพิ่ม ไม่เจ็บไม่จำนะ เปิดมาเป็น โกโก้ขัน ได้ อะไร40 point เกลือจริงๆนะครับ เราลองข้ามแอนิเมชันนะ คุณจะเกิดเลยนะ ขอข้ามแอนิเมชัน โอ้โห ไม่ข้ามก็ได้ <laughs> ดูนะข้ามกับไม่ข้าม โอเคข้ามอ่ะ เฮ้ย ข้ามอ่ะ ข้ามอีกอ่ะ ข้ามอีกอ่ะ ชี้ <laughs> ไม่ข้ามก็ได้ โอเค วิ่ง60อีกแล้ว ขาดเท่าไหร่200 200โอเคครับมาอีกแล้ว สวิง โอเคหนึ่งช่อง ผมรู้สึกว่ากดข้ามมันเกลือกว่า พี่เองว่า <laughs> ดูนะ จะได้สัก2ยกไหม เพราะไม่อกี้ได้ยกเดียว โอเค เกลือ เกลือ เกลือแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โอเค200อะ200ไป จบ200ก็จบ200 200 ปิ้ง40เออ ยังก็ต้องออกมาเติมเพิ่มมั้ง ดูทรงแล้ว โอเค เติมเพิ่มครับ โอเคครับผมมาอีกอะ180ปอง อีก2ช่อง ยังเกลืออยู่ครับตอนนี้2ช่องเท่านั้น ช่องเดียว ฟิง <laughs> ฟิง ฟิง นิดเดียว โอเคมาละ ถ้า200แตกก็จบ ถ้าแตก200ก็จบ40 <laughs> มันล็อกปะวะ ผมที่ จะไปก็ไปไม่ถึงจะถอยก็ถอยไม่ได้ หมดแล้วแหละ ยังมีอีกครั้ง โอเคหมด เติมเพิ่ม มาเกลือกันต่ออีกเช่นเคย hayate คิด ทีหนึ่ง มาไหม ปล่อยตูไปจากตรงนี้ที ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ปล่อยเถอะ ปล่อยได้ไหม ต่อ ได้แล้ว แล้วก็ จ้า 4อันเข้าไป เป็น60ยังไม่หลุดพ้นครับผม 1 2 3ให้รักมันลอยลงไปแม่น้ำ เกลือจังเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห หมดครับ ไป140โอเคครับผมเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้น ได้ไหมได้โอเค มา200เถอะ ขอ100กว่าพอได้จบ100กว่าพอ 4 5 12ได้ไหมแล้วก็อีก100หนึ่ง โอ้แต่เกลือสิพี่ มาแล้วได้อะไรเอ่ย ชึบ ต้องมาแหละ40จะรู้อ่ะ ผมว่าโดนอีก200กว่าปองอ่ะผมว่า 1 2 3โอเคไป หมดละ มาหน่อย ช่องอีกช่อง เดี๋ยวมันเติมเพิ่ม70อ่ะอีกช่อง70หมดครับ ผมว่านะ มันแลกอะไรได้ไหม โหลดค้นหาไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ผมได้ทำการเติมเพิ่ม 60 ปอนด์ หวังช่องสุดท้ายนะครับ เผื่อมันอาจจะออก100ก็ได้ โอเค เกลือ เกลือ โอเค ลง แล้วก็มาดูกันว่า 180 หรือไม่ โอ้ ขาด7อ่ะ ไม่รังแกกันขนาดนี้ ขาด7เอง หมดด้วย หมดด้วย โอ้ช่องสุดท้ายเองเพื่อน โอเคครับ เติมเพิ่ม โอเคครับ ขอเติมทีละ 60 ปองนะครับ ครับ เกลือ โอเค ต้องไปเติมเพิ่มอีก 60 ปอง โอเค ไม่ต้องลุ้นละ เกลือครับ เกลือ โอ้โห โอเคครับ ไปอีก 60 ปองนะครับ เพราะมันอีก 3 ช่อง โอเค มา 3 ช่องสุดท้ายครับ 60 ปองก็ได้ 3 คลิก ชึบ เกลือ โอเค ใส่ต้องอีก 60 ปองนะ ไม่เอาแสงม่วงเอามาก็เท่านั้น <laughs> ต้องการช่องสุดท้าย มันจบๆไป เฮ้ย โห เพื่อน เพื่อน โอเค ขอทีละ 18 แล้วกัน <sighs> จะได้อยู่แล้ว มา ทีละคลิก 18 ปอง 20 ปอง ไม่ใช่สิ เกลือ คลิกหนึ่ง คลิกหนึ่งจบไหม จบไหม มาเหอะ โอ้โห อีอย่างวะเนี้ย แค่2ปอง เล่นไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ไป คลิกเดียว คลิกเดียวนะเพื่อน โอเค เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าครับ 1 คลิก โอเค จบ มาเหอะ อะไรก็มา อะไรก็มาเหอะ โอเค เดี๋ยวกดผิดนะ ไม่ต้องเติมเพิ่ม มาดูกันนะครับว่า อะไรอะ สามารถแลกสกินคอลแลบ
まもなくショーを開演したいと思います。
แลก เฮเต้
ごゆるりとお楽しみください。
เรียบร้อย เป็นตัวที่เล่นไง โอ้โห แค่นี้แหละครับผม สายประหยัดนะครับ มาดูกันสิครับว่าโดนกี่คูปอง กระตุกกระตุก <laughs> โอเค คำนวณ รายได้รายเสียกันนะครับ โอเคก็มาดูผลประกอบการกันนะครับผม ก็141 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 141 บาทคูณ8แล้วก็47 บาท 1 2 3โอ้โห18 บาท80ตังค์คูณ2อย่างเกลือแล้วครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย